แอนนี่ บรูคแฉแชทฝรั่งทักขอเลี้ยงดูเปิดราคาที่จ่ายตอนจบสุดพีคฮือฮาไปทั่วทั้งโซเชียลเมื่ออดีตนางแบบดาราสาวชื่อดังระดับคุณแม่สายสตรองแอนนี่ บรูคยังโดนชาวต่างชาติทักมาขอเลี้ยงดูแต่ทว่าจะไม่ธรรมดาค่ะเพราะมีแววเข้าข่ายมิจฉาชีพโดยเจ้าตัวได้โพสต์ผ่านทาง Facebook ระบุข้อความว่ามีฝรั่งทักมาฉันจะดูแลเธอดุจเจ้าหญิงโดยยังเล่าว่าเธอคู่ควรควรค่ากับการดูแลประดุจดั่งเพชรผมอยากให้เงินคุณ 5,000 ดอลลาร์เป็นการเริ่มต้นเลยตอบไปว่าฉันไม่อยากเป็นเพชรฉันอยากเป็นคนฉันมีความสุขเกินกว่าสแกมเมอร์อย่างเธอจะคู่ควรจงเก็บ 5,000 ดอลลาร์ของเธอไว้เติมเน็ตต่อไปและหวังว่าคุณจะออกจากตึกปอยเปตได้เร็วๆนี้ Goodbye บะมักหนวดจ้ามันเดียมสำหรับ 5,000 ดอลลาร์มีมูลค่าค่าราวกว่า 170,000 บาทพร้อมกันนี้แอนนี่ยังโพสต์ข้อความใต้โพสต์เพิ่มเติมอีกว่าย่าหนวดขนลุกขนปองหมดแล้วเจ้าขวัญมาขวัญอยู่ยกนิ้วโป้งแหมกำก่อนหนาปัดโทเขาบอกว่าเขาจะเป็นป่าหวานใจให้กับฉันแม่แอนก็เลยบอกว่าบ่มักหวานใจเจ้ามักกล้าวเทียน ทั้งนี้ยังเปิดแชทข้อความที่ถูกส่งมาหาอีกด้วยค่ะซึ่งฝรั่งบอกว่าคุณสนใจอยากได้คนเลี้ยงดูไหมฉันจะเลี้ยงดูคุณในสิ่งที่คุณต้องการและจะจ่ายค่าใช้จ่ายให้ซึ่งแอนนี่ได้บอกว่าซูก้ามันหวานเกินไม่ดีต่อสุขภาพถ้าวิสกี้น่าจะดีกว่าค่ะ